Honda Sonic ขาแจ้งว่าซ่อมมาได้ 3 วัน เท่าที่เห็นก็จะมีสายคลัตช์ใหม่ หัวเทียนใหม่ คาบูใหม่ อันนี้ผม ยังไม่ได้ ยุ่งเกี่ยวนะ ถ่ายไว้ เป็นหลักฐานเฉย สายเลย ต่อไม่ได้เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ ดีนะไม่หลุดหายนะครับ แล้วปิด ตัวแบบตั้งความตึงโซ่ นี่ผมยังไม่ได้ถอดนะเห็นมันคลายออกมา มีเซ็นเซอร์อุณหภูมิ เช็คกันต่อว่าเป็นอะไร อ๋อ น็อตไม่ได้ขัน ถ้าจะไม่ใส่ก็ถอดออกเลย อุด โล่งนี้ด้วย ก็เดี๋ยวมาเริ่มเช็ค basic กันเลยครับ basic คืออะไร basic ของผมก็คือไฟน้ำมันกำลังอัด เดี๋ยวเริ่มที่น้ำมันก่อนแล้วกันว่า น้ำมันมาไหม คำว่ามาไหมคือตัวนี้เป็นก๊อกสุญญากาศ ก๊อกสุญญากาศก็คือต้องใช้ ลมดูด ที่ท่อไอดี คือใช้สุญญากาศนี่เอง เวลาเราจะ test หรือเราทดลองแบบเครื่องติดไม่ได้เนี่ยเราก็เอาปากนี่แหละดูด ส่วนสายตัวนี้นะครับ คู่กันเนี่ยก็คือ สายที่น้ำมันจะเข้ามาที่คาร์บูเรเตอร์ตัวนี้ เราเอาปากดูดดูว่ามันไหลหรือเปล่าเบื้องต้นก่อนมันไหลไหม เราจะได้รู้ว่าน้ำมันมันมาไหมถ้าดูดแล้วไม่ไหลเราก็ต้องมาเช็คอีกว่า สายตัวนี้แตกไหมหรือว่าหลุดใต้ถังหรือเปล่า ที่ทำให้ดูดแล้วไม่ไหล แต่ถ้ามัน สายไม่แตกไม่รั่วแต่ทำไมไม่ไหลเราก็ต้องไปเช็ค ฝาถังตันไหม แล้วก็ ตัวก๊อกเสียหรือเปล่าหรือกองที่ก๊อกมันจะมีกองเลยนะ ก๊อกมันตันหรือเปล่าก็ต้องเช็คควบคู่ นี่ระบบน้ำมันก็คือว่าน้ำมันออกมาหรือเปล่า เดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวต้องไปดูว่า น้ำมันจากสายเนี่ยมาแล้วมาเข้าคาบูเนี่ย น้ำมันมันเข้ามาอยู่ในเนี้ยมากหรือน้อยแค่ไหนพอเพียงไหม เดี๋ยวขั้นแรกดูก่อน แต่น่าจะมาเนี่ย คือโดยปกติเนี่ยถ้าระบบปกติมันจะต้องไม่ไหลนะครับต้องไม่ไหล จนกว่าเราจะดูด หรือจนกว่าเราจะสตาร์ทเครื่องมันถึงจะไหลนะครับเดี๋ยวเราทดลองดูด เบื้องต้นไหลอยู่นะครับเบื้องต้นไหลอยู่น้ำมันมีไหล ก็เดี๋ยวต่อไปเอา ไฟหัวเทียนก่อนนะไฟหัวเทียนแล้วตามด้วยกำลังอัด เดี๋ยวถอดหัวเทียนปั๊บ เอาน้ำมันขึ้นก่อนนะครับเดี๋ยวลองไฟเดี๋ยวบึ๊บ เป่าลมหนีก่อน คือมันเป็นการเช็คเบื้องต้นนะครับคือการที่เครื่องมันจะติดได้เนี่ย มันต้องมีเชื้อเพลิงมีน้ำมัน มีประกายไฟ แล้วคือกำลังอัด3ตัวประกอบนี้นะครับที่ทำให้เครื่องติดได้ส่วนติดแล้วจะนิ่ง ดีไหมเร่งขึ้นหรือเปล่าสะดุดไหมนั่นว่ากันอีกเรื่องหนึ่งเอาพื้นฐานแค่ว่า ติดหรือไม่ติดก่อน หัวเทียนก็น่าจะ เปลี่ยนมาไม่นาน กล้องไม่ซูมแป๊บ ก็ไม่ซูมอยู่ดี ก็เปิดสวิตช์กุญแจนะครับเสียบเข้าไป แล้วก็พยายามให้ตัว หัวเทียนเนี่ยตัวที่เป็นโลหะเนี่ยโดนแถวๆฝาสูบและเสื้อสูบนะครับแล้วเราดูประกายไฟว่าออก สม่ำเสมอดีไหม มีขาดช่วงหรือเปล่า เปิดสวิตช์กุญแจสตาร์ท ก็เบื้องต้นไฟออกนะครับไฟออกต่อมาเดี๋ยวเช็คกำลังอัด เช็คกำลังอัด ค่ากำลังอัดของแต่ละรุ่นมัน ไม่เท่ากันนะ แต่อย่างน้อยๆก็100กว่านะมีแน่นอน Sonic นี่จำไม่ได้เหมือนกันว่าเท่าไหร่ ต้องไปเปิด คู่มือดู แต่เอาคร่าวๆก่อนเอาคร่าวๆก่อน ก็ถ้ารถคันไหนที่ยังไม่ถอดลิ้นออกยังไม่ถอดคาบูออกต้องบิดคันเร่งให้สุดนะครับ ถึงจะรู้ค่ากำลังอัดของมัน ก็ติดตั้งเข้าไปแล้วสตาร์ท ค่าที่ได้นะครับ150 psi ครับ150น้ำมันจากถังลงมา ก็ทำงานไฟออกกำลังอัดมี ก็ประกอบ กลับเข้าไปก่อน อันนี้ไม่ได้เตรียมนะครับรถเข้ามาแบบไหนคือ ถ่ายแบบนั้นเลยเรียวๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะ เช็คว่าน้ำมันลงคาบูไหมเดี๋ยวผมจะเอาปากดูดเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าจะเอา สายน้ำมัน ต่อเข้าที่คาบูนะรอบนี้ ปากดูด ดูดพอประมาณละเดี๋ยว พอก่อน เปิดถ้วยดูว่าน้ำมันลงไหม มันไม่ใช่แค่ลงในสายเราจะจบนะครับ เราไปดูข้างในด้วยว่า น้ำมันอะ อยู่ในถ้วยมากหรือน้อย ประยุกต์ใช้ได้นะครับ ได้แทบทุกรุ่น คือมันก็ยัง มีกำลังอัดมีไฟหัวเทียน มีน้ำมันเหมือนเดิม น้ำมันก็โอเคอยู่นะครับ ปริมาณน้ำมันโอเคอยู่ ลูกค้าแจ้งว่าเปลี่ยนคาบูมาใหม่ เดี๋ยวขออนุญาตล้างคาบูก่อนนะครับ ล้างคาบู อันนี้ ร่องรอยเหมือนเปลี่ยนก๊อกมาด้วยนะครับ เปลี่ยนก๊อกมาด้วย แต่ว่ามัน ไม่มี กอง ไม่มีกอง เมื่อกี้ลอง ทดสอบแล้วคาบูน้ำมันท่วมนะครับ น้ำมันท่วม ผมก็เลยจะแก้ไขด้วยการใส่กรองเข้าไปเพิ่มดักฝุ่นอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็สายที่เขาใส่มา ติดรถมาเนี่ย สายติดรถมาเนี่ยมันแข็งนะครับ แข็ง มีโอกาสที่จะแตกได้เยอะ เปลี่ยนสายอีกแบบหนึ่งเข้าไป แล้วก็จะเพิ่มกรองเข้าไป แล้วดูว่าน้ำมันจะหายท่วมไหม หายรั่วหรือเปล่านะครับ คาบูใหม่นะครับ แต่น้ำมันท่วม เพราะว่ามีเศษ สกปรกไปติดนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสายเลย ตอนนี้เปลี่ยนสายน้ำมันแล้วก็ใส่ กรองเบนซินเพิ่มนะครับกรอง ไว้ดักฝุ่นเพิ่มนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทดูติดหรือเปล่า ติดแล้วนะครับ แต่ที่ผมยังไม่ได้ประกอบตัวนี้เพราะอะไรเพราะผมจะ ดูว่า มีน้ำมันท่วมหรือเปล่าเพราะ Sonic เนี่ยเวลาท่วมแล้ว มันจะล้นออกมาข้างนอกด้วยนะ มันจะไม่ ลงข้างล่างนะ เสียงเดินเบานั้นหนาแปลกๆ อย่างว่าคาบูเทียม เผลอๆน้ำมันบอดหน้าน้ำเผลอน้ำมันท่วมแล้วด้วย พัก EP นี้ไว้ก่อน